เราก็จะเริ่มเข้าขึ้นวัดบ้านเด่นนะครับ สวยงาม นี่เราเดินมาไหว้พระครับ ลูกค้า สวยงามครับ
โอ้วัดสวยจังเลยพี่โก
สวยครับวัดนี้สวย
เคยมาไหมคะ
เห็นไหม มาครับ มาแต่เราสร้างใหม่ๆครับ
โอ้
สวยงามครับวัดนู่นเขาลองสร้าง วัดบ้านเด่นครับ สวยงามทิวทัศน์ก็สวยครับข้างล่างเป็นภูเขานะแม่แตงมาเที่ยวกันนะครับpanuwat on tourจัดให้ครับเราก็จะเดินเข้าวัดถอดหมวกครับนี่เราก็จะเข้าไปในโบสถ์ครับ